เฮ้ย6เฮ้ยคูณ8เฮ้ย จัดไป โคตรสวย 36,000โอ้โหช็อตเด็ด โอ้โห โดนตัวคูณ 36,000เว้ยทุกคน เฮ้ย โคตรสวยเลย โอ้โห รวยเละค่ะวันนี้นะ ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมควีนแอมรวยแอมสวยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาเล่นเกมบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution นะทุกคนนะวันนี้มากับทุน 4,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวขอเริ่ม bet กันก่อนเลยนะ แบบหนักหนักจัดเต็มนะ วันนี้แอมควีนมาแบบมั่นใจนะคะ ว่าดวงแอมควีนมาจ้ายังเติมต่อไม่จบจ้า โอ้โห สีแดงต้องจัดแล้วแหละ สีแดงเขาบอกว่าสีแดงแรงฤทธิ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องลองดูกันนะคะทุกคน คือเกมนี้แอมควีนอะไม่ค่อยเก่งนะ หมายความว่าแอมควีนอะโอ้โห ตัวคูณมาทุกคน คูณ 72 ด้วยอะถ้าเราชนะนี่คือโดนแน่อะ โอ้โห เสียใจจ้า เสียใจจ้า โอ้โห มั่นใจเต็มร้อย เกลือต่อหน้าต่อตา <laughs> โอเค เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะมั่นใจมากเลย เกมนี้แอมควีนนะอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าคือทุกคนสามารถเล่นได้นะคะ อยู่ที่ดวงของทุกคนอีกทีนะ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้ามาดูเขาไพ่ได้นะทุกคน มันจะอยู่ด้านข้างนะ ขวามือด้านล่างเลยนะทุกคนนะ คือสมมุติว่าถ้าทุกคนเล่นเป็นอ่ะ มันจะมีเขาไพ่นู่นนี่นั่นให้ทุกคนศึกษาเนาะ แอมควีนอาจจะไม่เก่งนะ แต่อันนี้มันเล่นแบบ ดวงล้วนๆให้ดูอ่ะ มันได้ไหมอ่ะ ต้องจัดแล้วแหละ โอ้โห สวยไหมล่ะ มารอบนี้ขอสีน้ำเงินนะ อู้แต่เมื่อกี้เสียดายจริงๆทุกคน คือเสียดายเพราะว่ามัน มีตัวคูณไง คือถ้าเราโดนสีแดงนะ มีตัวคูณคือ100คูณ72ด้วยอะเมื่อกี้นะ โอ้โห โคตรสวยเลย โอ้โห เรา2มัน4ขอเด็ดเด็ด5อือหือ จัดไป409ได้เงินคืนมาแล้วนะจ๊ะทุกคนนะ รอบต่อไปจ้ารอลุ้นกันอีกทีนะ ขอให้โดนตัวคูณแพงๆหน่อยมา โอ้โห จัดว่าสวย จัดว่าโดน ต้องจัดไปนะทุกคนนะ โอ้โห มา 3,000 เลยจ้ะ โดนไหม คิดว่าโดนไหมมาแน่ค่ะ660 ขอไพ่ตัวคูณหน่อยค่ะ เคมา โอ้โห ทำไมมีแต่เลขอย่างนี้ 1 เท่ากันเลยทุกคน 5 โอ้โห มาจ้า 6,000 สวยๆค่ะ เลิศ โอ้โห 6,900 แล้วนะทุกคนนะ เราต้องไม้หนักมือหนักอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่งั้นนี่ไม่ได้เรื่องแน่นอน คือหรือว่าถ้าใครอยากลองซ้อมมือเข้ามาเล่นนะทุกคน ลอง bet รอบละ50ก่อนก็ได้นะคะ คือน้องจะมี bet ต่ำอยู่ต่ำ
Good luck, bets are placed.
สุด อยู่ที่50 บาทนะทุกคนนะคะ
X multiplier. There are 6 for the clear, 1 for the bank, X agree for the bank, 1.
จัด ต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห 6,000 ค่ะ สวยงาม 9,000 แล้ว 9,000 แล้ว จะถึงหมื่นไหมวันนี้มา ขอลุ้นกับเธอสีน้ำเงินมา 4,000 ไปเลยค่ะ ขอตัวคูณ โอ้โห ดูค่าน้ำ880 บาท โอ้โห หุยไพ่มา2ตัวถ้าโดนนี่คือแบบเลิศเลยนะ โอ้โห ไม่มีจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนคูณ8เฮ้ย6เฮ้ย คูณ8เฮ้ย จัดไป โคตรสวย 36,000 โอ้โห ช็อตเด็ด โอ้โห โดนตัวคูณ 36,000เว้ยทุกคน เฮ้ย โคตรสวยเลย โอ้โห รวยเละค่ะวันนี้นะ 5,000 เลยค่ะ รอบนี้จัดไปจ้า ดู สีน้ำเงิน รู้สึกว่าเธอจะยาวเกินไปหรือเปล่า
Good luck, we got 3 cards stuck in the lightning.
รอบนี้โดนไหมตัวคูณ โอ้โห ตัวคูณเข้าทุกคน
For the cleared 8
โอ้โห
for the bank.
แพ้ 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 แพ้ไปเลยทุกคนนะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้รวยนะทุกคน 30,000 แล้วทุกคนต้องจัดต่อค่ะ มา บาคาร่า สายฟ้าของจริงทุกคนโดนตัวคูณนี่คืออย่างรวยอะ
Good luck, bets are placed. 3 cards stuck in the lightning.
เท่าไหร่เท่าไหร่ ตัวคูณโดนไหม รอบนี้เราสีแดงนะทุกคนนะ ตัวคูณเข้าไหม ตัวคูณเข้าไหม โอ้โห รอบนี้ชนะอยู่นะ ได้มา 9,000 โอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างว่าไข่เป็นไข่เนาะทุกคนเนาะ ไผ่เป็นไผ่จัดมา 5,000 อีกแล้วนะ สีแดง คือเมื่อกี้สีน้ำเงินยาวไง ลองสีแดงยาวดู โอ้โห จัดไป จัดไป โอ้โห จัดมา โอ้โห ฝั่งนู้นมีตัวคูณพร้อมทุกคน
Clear, basket for the banker.
เฮ้ย เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ได้มา 2,500 ทุกคนก็ยังถือว่าได้คืนอยู่นิดหน่อยเนาะทุกคน เอาสีอะไรดี สีน้ำเงินดีไหม คือสีแดงมันยาวไปอะเนาะ เอ้ย ไม่ใช่สีน้ำเงินเมื่อกี้มันยาวไป แล้วก็มันสีแดง ลองสีน้ำเงินดูทุกคน 5,000 เลยเล่นรอบละ 5,000 ได้ทีนี้รวยเละ ไพ่ตัวคูณเข้าแน่ รอบนี้น้องแอมควีน สังหรณ์ใจเข้าแน่ เอ้ย เอ้ย 3 กับ 4 3 กับ 4 โอ้โห ปะโถไม่มา แต่ได้มา 10,000 จ้า อย่างสวยเลย 34,000 แบบสวยๆค่ะ โอเคจ้าวันนี้นะ มันก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะ สมควรแก่การอำลานะทุกคนนะ ได้แล้วก็ต้องขอให้หยุดนะทุกคนนะ อย่าไปอยู่ต่อนะ เดี๋ยวไม่ได้เรื่องนะทุกคนนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนแอมควีนนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ